แม่ขอชามหน่อย
ไม่ไม่จะเอาช้อน
อันนี้คืออะไรคะ
พริกลาบค่ะ
อ๋อพริกลาบกับมะแขว่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และอย่างอื่นมีไหมคะ
อย่างอื่นไม่มีแล้วค่ะอันนี้ครบจบแล้วนี่
อ๋อ ครบจบในตัว เพราะพริกลาบมันมีเครื่องอยู่
สูตรแพร่
โอเค เอ
ดราม่า
อ อย่าดราม่า
เดี๋ยวแฟนขับแม่ดราม่านะ
อาหารไทยใช้มือเปิบ กินข้าวก็ยังกินด้วยมือ
ไปกินข้าวมืออร่อยนะ
แต่อ่าน แต่เขาคนไทยเขาเปิบมือเรียบร้อยนะ มันจะมี ขันหรือมีชามสำหรับล้างมือ
ใช่
เช็ดมือ
นายก็ไปดูในเรื่องอันนั้นนะแม่
มีช้อนกลาง
เรื่องบุพเพสันนิวาส
โอเค
ไม่ได้หอมหอมมากอันนั้นอะ
เนื้อไก่ฉีก สูตรนี้นานๆได้กินทีเนาะ
อืม
อาทิตย์หนึ่งเชฟใหญ่ก็จะพากันหยุดสักครั้งหนึ่ง บางทีวันหยุดก็ยังมีงาน ได้กินแล้ววันนี้
นานมากแล้วเนี่ยเมนูเนี้ย
ยำจิ๊นไก่ ใส่มะแขว่น มะแขว่นกับน้ำพริกลาบ โขลกรวมกัน หอมๆ เจ้า วันนี้เมนูอาหารเหนือ
ก็เลย แล้วก็พากันขึ้นราคาหมด
น้ำปลาเพิ่งซื้อมามันหมดไป เพิ่งซื้อมาจากเซเว่น ที่บ้านใช้น้ำปลาฝาเหลือง เวลาทำพริกน้ำปลาแล้วน้ำปลามันก็ใสสวยด้วย น้ำพริก น้ำปลายี่ห้อเนี้ย
มิ้วมันอย่างชอบเนาะพี่เป้เนาะไอ้น้ำพริกน้ำปลาแม่อะ
โอ้ หอมกระเพาะอันนี้แล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
อือหือ
อันนี้ต้องทีหลังเลย
ต้นหอมไม่เอาเหรอเอาเรื่องไม่เอา
ใส่ไปหมดแล้วแม่
อ๋อใส่แล้ว
เอาผักแพรวใส่ไปหน่อยจะได้หอม
อืม ผักหน้าฝนนี่เยอะแยะเลย
ๆงามมากแม่ในตลาดอะ
งามมากแล้วก็ถูก
ขนาดไปสาย
กินผักตามฤดูกาลนี่มันจะไม่มีสารพิษ ไม่มียาฆ่าแมลง
อืม
ที่หน้าแล้งยาฆ่าแมลงดุ เพราะว่า หน้าแล้งอะแมลงมันก็ไม่มีผักไม่มีอาหารกินไง
ใช่
มันก็จะลงเยอะ เพราะฉะนั้นคนสวนคนปลูกเขาก็จะ ฉีดยากันไว้เยอะ คนกินก็ต้องระวังเนาะ ต้องล้างแช่ล้างเอาเอง เชฟว่าอร่อยก็เราก็ต้องว่าอร่อยแหละ
อืม
อืม อืม อะไรดีเว้ย
พอดีแล้วเหรอ
พอดีเลย
พอดีเฉย
โอเคเก่งมาก
พอดีเลย
ฝีมือคงที่ ดีขึ้นกว่าเดิมใช่ไหม
อื้อหือหอมมะแขวนมาก
เก่งเก่ง
พี่เบจำไว้เลยต้องไปซื้อมะแขวนร้านนี้เท่านั้น
และ
อืมเรา มีเมนูทุกวัน
โอ้แม่เอ้ยตู้เย็นเดี๋ยวนี้ตู้เย็นเต็ม
อย่างก็ลงครัว
อย่าได้ไปกินแบบแถวบ้านพ่อนายนะน่ากลัวมากเลยเขาใส่ผักแบบว่าไม่หั่นเลยด้วย
จะยุ่งเพื่อนเลย
เอาอาหารเหนือเขาจะใส่แบบทั้งต้น
ไม่ไม่หั่นไม่อะไรเลย
ทั้งใบ
ปิดไฟจ้า
โอเค
เดี๋ยวผักไม่เขียว มันจะบ่อนล้ำ
วันนี้จะปลดระวางกระทะแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็เอาใส่ถุงไปมัดไว้เผื่อเขาเอาไปใช้ต่อ
ประจำตำแหน่ง
ใส่ถุงมัดไว้ โอ้โห
เนี่ยวันนี้เขามาเก็บ
ชิมเอานะ
กลางวันแหละเขามาขายตอน
ตอนกลางวันใช่ไหม
ตอนเช้าตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย
ได้ถามจำทางไปได้ไหมที่พี่เป้ถามอะ
ไม่รู้เรื่องหรอก ทางไป
อร่อย อร่อย เมนูวันนี้
แม่เป็นคนที่ล้างผักไม่คม เลย
ถึงแม้มันจะเป็นผักออร์แกนิก
ใช่
เขาก็ปลูกในน้ำ แล้วก็ปลูกมันก็จะมีละอองอยู่ตามธรรมชาติแหละ เราก็ต้องล้างอยู่ดี เพียงแค่เขาปอกสารพิษเฉยๆ
อืม
ไม่มีสารพิษ แต่ก็ต้องล้างทำความสะอาด ยำจิ๊นไก่ แบบไม่ใส่หัวปีนะ อืม
มะแขวนดี
หอม อืม
กินกับน้ำพริกโคตรอร่อยเลยแม่
อืม
อืม
อันนี้มั่ง ผัดมะละกอสักหน่อย มีประโยชน์ ช่วยสลายเกาต์กรดยูริก กินกับ กินกับพริกน้ำปลา กินกับ พริกปลาย่าง แซ่บๆเผ็ดๆ อืม อืม
ไอ้แจ๊บกับไอ้นิวก็กลับมาทำงานทั้งคู่เลย
อืม